สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงเตือนตีดดังแบบนี้ของ Hybrid 6.2 กิโลวัตต์ handuro เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกดเซตค่าปิดเสียงแจ้งเตือนของเครื่องตัวนี้กันครับ กด Enter ค้าง สังเกตมันจะยังมีเสียงตีดอยู่แบบนี้ เราไปที่ฟังก์ชัน 18 นะครับ จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับเสียงแจ้งเตือน 18 ค่าโรงงานเป็นคำว่า on ก็คือจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ มา 18 แล้วกด Enter หลังจากนั้นพอมันกระพริบครั้งแค่ตัวขวาฝั่งเดียวเรากดเปลี่ยนเป็น off นะครับ off หลังจากนั้นกด enter แล้วเราก็กดปุ่มซ้ายสุด ESC ออก หลังจากนั้นไม่ว่าเราจะกดปุ่มอะไรนะครับ เสียงแจ้งเตือนต่างๆของเครื่องก็จะไม่มีเลยผมกด enter ค้างเห็นไหมครับ ก็ไม่มีเสียงเตือนหายหมดเลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการกดเซตค่าปิดเสียงแจ้งเตือนของเจ้าเครื่อง Hybrid 6.2 กิโลวัตต์ handuro ครับ